ทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่มดแดงนะครับ แล้วก็ผักหวาน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างไข่มดแดงกันนะครับ ต่อไปเราก็ล้างผักหวานกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะตั้งน้ำเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดแก๊ส ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมาตำเครื่องปรุงกันนะครับเพื่อนๆ เครื่องปรุงของเราก็จะมีง่ายๆนะครับ มีหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ เกลือ แล้วก็พริก พริกนี้แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่สัก 3 เม็ดนะครับ ต่อไปก็ตำโขลกให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปใส่หม้อกันนะครับ หลังจากที่น้ำของเราเดือดนะครับ เราก็จะใส่ไข่มดแดงลงไปนะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นผักหวานนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ นี่ หลังจากที่เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมผงชูรสนะครับ แล้วก็เกลือตามความต้องการนะครับ เมื่อกี้ลองชิมแล้วนะครับ ยังขาดเกลือ เพิ่มเกลืออีกหน่อยนะครับ เราจะแกงแบบบ้านๆ นะครับ เราจะไม่ใช้อย่างอื่น เราจะใช้เกลือ ผงชูรส เครื่องปรุงแบบง่ายๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ แล้วก็ปิดแก๊ส โอเคครับ อร่อยมาก